เดี๋ยวจะมาใส่ พับกระจกอัตโนมัตินะครับของ City สองพันยี่สิบ City Turbo นะครับ ทั้งแฮชแบ็กแล้วก็สี่ประตู เครื่องมือนะครับมีไม้งัดนะครับ ก็ไขควงแจกกันหนึ่ง แกะตัวนี้ออกก่อนนะครับ งัดไม้งัดเสียบเข้าไปนะครับ อ่าแล้วก็ดึงมาอย่างนี้นะครับ มันจะมีริมล็อกตรงนี้นึง แล้วก็ล็อกตรงนี้นึงนะครับ แค่นี้นะครับ เสร็จแล้วก็งัดตัวนี้ครับ ปุ่มควบคุมกระจกนะครับ ถอยออกไปก็ได้ ไม่ต้องใกล้ขนาดนั้น อ่า ดึงออกมานะครับ แล้วก็ปลดสวิตช์นะครับ ปลั๊ก เดี๋ยวเราต้องต้องต่อปลั๊กสองอันนี้แหละครับ เพื่อใช้งานนะครับ แล้วก็ มือเปล่านะครับ เอาไขควงนี้ก่อนครับ ก็มือเปล่านะครับดึง นี่นะครับ ก็โหลดออกมาครับ แล้วก็ไปตั้งไว้นะครับ เดี๋ยวนั้นเราก็ได้ปลั๊กมานะครับหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ พันกับตัวนี้หน่อยนะครับ จะได้เก็บสายไปในตัวนะครับ ถอดตัวนี้ออกนะครับ จะเข้าไปแทนนะครับ นี่กลายเป็นปลั๊กซ็อกเก็ต สายแค่นี้นะครับ แล้วก็หาอะไรมัดอีกทีนึงครับ จากนั้นก็ ถึงตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นปลั๊กวายอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียบผิดนะครับ เราได้สองตัวนี้นะครับ ก็ หาอะไรมัดให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้นะครับ เหลือที่ต้องใช้มีปลั๊กหนึ่งตัวนะครับ สองตัวแล้วก็ตัวนี้ใส่กล่องนะครับ อันนี้นะ นี้นะครับ แล้วก็เอาฝามาใส่ อันนี้จะสาธิตที่ดูเฉยๆนะครับจริงต้องแกะ พุกพลาสติกตัวนี้ครับออกมานะครับ เมื่อกี้มันไม่ยอมหลุดมาครับอ่า ปล่อยเลยตัวนี้ปล่อยมือ อันดับไปนะครับ สายที่เหลือนะครับ นี่นะครับ อืมกล่องก็ติดกาวสองหน้านะครับแล้วก็แปะ ข้างในนี้ได้เลยนะครับ สายนี้มัดที่เรียบร้อยก่อนเก็บนะครับอันนี้ผมสาธิตที่ดูเฉยๆนะครับ เสียบปลั๊กคืนนะครับ ตัวนี้เข้าที่เดิมนะครับ แล้วก็จัดสายเรียบร้อยนะครับอันนี้ทำตัวอย่างให้ดูเร็วเฉยๆนะครับ ยังไม่เก็บงานนะครับ แล้วก็ กดตัวนี้เข้าไปคืนนะครับ โป๊ะนะครับประกอบข้างนะครับ เป็นอะไรเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวไปดูรีวิวอีกทีนึงครับ หลังจากที่เราติดตั้งตัวพับกระจกเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาทดสอบนะครับ ล็อกรถจากรีโมทนะครับ กระจกก็จะพับให้นะครับแล้วก็กดปลดล็อกที่รีโมทนะครับ กระจกก็จะกางออกให้นะครับ ไปดูใกล้ๆนะครับ อ่าทำให้เรารู้ว่ารถล็อกหรือยังนะครับ รวมถึงการปลดล็อกที่ตัว นี้นะครับก็กางออกด้วยเช่นกันนะครับ นะครับ